และนี่คือเรื่องราวการค้นพบหลุมศพของพระสันตะปาปาองค์แรกใต้นครวาติกัน นักบุญเปโตรเป็นหนึ่งในสาวกสำคัญของพระเยซูและถือเป็นพระสันตะปาปาองค์แรกของโลก มีเรื่องเล่ากันว่าท่านถูกประหารโดยการตรึงกางเขนแบบกลับหัว ก่อนที่เหล่าสาวกนั้นจะนำศพของท่านไปฝังอยู่ในบริเวณนครวาติกันในปัจจุบัน แต่ก็ไม่มีใครทราบตำแหน่งที่ชัดเจนของหลุมศพของท่าน โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ มีการอนุมัติให้ขุดค้นหาศพของนักบุญเปโตรใต้มหาวิหาร St. Peter โดยในการขุดสำรวจครั้งนั้นได้พบกับซากสุสานโรมันโบราณ และยังได้พบกับสิ่งปลูกสร้างขนาดเล็กคล้ายๆกับแท่นบูชา ซึ่งมีลักษณะตรงกับบันทึกของนักแสวงบุญยุคโบราณที่เขียนถึงอนุสรณ์สถานของนักบุญเปโตร แต่ไม่ได้มีการค้นพบกระดูกใต้แท่นบูชานี้ สิบ ปีต่อมาคณะสำรวจชุดใหม่ได้เข้าไปสำรวจในซากสุสานโบราณนี้อีกครั้ง จนค้นพบกับกำแพงอิฐที่มีการเขียนไว้ว่าเปโตรอยู่ที่นี่ และเมื่อมีการเจาะกำแพงเข้าไปก็ค้นพบชิ้นส่วนของกระดูกมนุษย์ ซึ่งถูกตรวจสอบภายหลังว่าเป็นกระดูกของมนุษย์เพศชายอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี แต่ในสมัยนั้นการตรวจสอบด้วยเทคนิคคาร์บอน สิบสี่ นั้นยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายนัก ทำให้เราไม่รู้ว่าชายคนนี้เสียชีวิตในยุคไหน แต่อย่างไรก็ตามนครวาติกันได้ออกแถลงการณ์ว่าหลักฐานทั้งหมดนั้นเพียงพอต่อการยืนยันว่านี่คือกระดูกของนักบุญเปโตรหรือพระสันตะปาปาองค์ที่หนึ่ง